อ้าว มาแล้ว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 ฮะมาแล้ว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 ว่าสันน้องมวยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แซมมี่แซมมี่แซมมี่มาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้าแหมตื่นแต่เช้าจังเลยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะมาเป็นกำลังใจให้ป้านีเนาะว่าสันนะคะเนาะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะว่าสันเต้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 นจ้ะเต้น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 จ้ะว่าสันอ้าว เดี๋ยวทำไมตื่นขึ้นมาจะต้องหัวเราะหนูด้วยหนูเป็นอะไรพี่เอพี่เอหัวเราะหนูทำไม เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ตู่สวัสดีค่ะตึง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 จ้าตึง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  ทำไมเสียงแหบ <coughs> เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอมฮอนก่อน เดี๋ยวอมฮอนก่อน อมฮอนก่อนเด้อ อมแล้วอมแล้วดูด อ้าวสวัสดีนะครับน้องชายน้องหมวยนะครับอ่าน้องหมวยด้วยนะครับเมาอีกแล้วเมาอีกแล้วเมาความประหยัดอีกแล้ว เมาประหยัดอีกแล้วเมาประหยัดพื้นที่หนูอีกแล้ว บอกว่าจะประหยัดพื้นที่หลายคนมันน้อยอยู่ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี เปิดพัดลมทางไซวะเมื่อคืนเนี่ย เปิดพัดลมทางไซหลายวะ นะคะเออแซมมี่สวัสดีนะครับ น้องหมวยนะครับนะคะ เฮ้ย โอเคโอเคค่ะวันนี้โอเคแล้วเนาะ อมฮ้อนกัน อมฮ้อนกัน <laughs> อมฮ้อนกันนะพี่น้องเด้อ แมนอยู่มีแดงสวัสดีจากคนสวยสวัสดีค่ะ เนาะมาสั่งขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยนะคะเนาะนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะตุ่งตุ้ง ตุ่ง น้องมวยบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ย่าบอกว่าไปซื้ออาหาร ยังไม่มาเลยหิวมากอ๋อโอเคจ้ะลูกประสันนะคะเนาะ เนาะหิวเนาะลูกเนาะประสันเอาอดก่อนเนอะประสันหั่นแน่ <laughs> รอก่อนรอคุณย่าก่อนถ้ามีอะไรทานก็ทานไปก่อนเลยเป็นลูกเปิดมากินก่อนเลยลูกประสัน น้องเอ่อแซมมี่ประสันจะไม่แหบได้ไงประสันยางบักตอย ติดคอเหมือนขึ้น <laughs> <laughs> น้องหมวยว่าสันพี่ตู่สวัสดีนะคะแซมมี่พี่แซมมี่สวัสดีนะคะ พี่ตู่บอกว่าลิเวอร์พูลสวัสดีแมนยูจ้ะฮันแน่ฮันแน่ตึงตึก ตึงตึก <laughs> พี่น้องปองปายพี่น้องปองปายว่าสันกันเนาะ กล้าเนาะ <laughs> กล้าเนาะกับเขาเนาะว่าสันคนละทีมจะไปหาสวัสดีเขาอยู่ โอ้ย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทีมไหนก็เป็นพี่น้องเหมือนกันเนาะมาสันร่วมโลกกันนั่นแหละ อ้ายแมนยูมีแดงให้ดอกไม้อีหลามาโอ้ยเขินโอ้ยอาย <laughs> โอ๊ย อ่าน้องมวยน้องมวยมาสั่งกินข้าวกินข้าวกันละบอประสันนะคะกินข้าวกับเกลือก็ได้ค่ะโอ้โหข้าวโห้ยเกลือพี่น้องเอ้ยอีหลาก็แป้งก็เลี้ยงง่ายแต่ โอ้โหมันขาดสารอาหารเอื้อแต่ว่าป้านีก็กินนะแต่ไปกี่ เอาข้าวโรยเกลือเอาข้าวเหนียวน่ะปั้นปั้นปั้นแล้วโรยเกลือนะป้านีก็ขึ้นไปกี่ไปเปี้ยงเด้อเอาลงมาประสัน <laughs> แซ่บแซ่บ <laughs> พี่น้องเอ้ยนะคะเนาะ หอมหอมใหม่ๆพี่ตู่หัวเราะฮ่าฮ่ามาประสัน <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแซมมี่แซมมี่สวัสดีไอแมนยูอ้าวภาษาเจ๊อ้วนเจ๊อ้วนมาแล้วนะคะขอบคุณนะคะเจ๊อ้วนนะคะขอบคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ้เจ๊เอาต้องสองช่องเลยเหรอเจ๊โอ้ตามมาสองช่องเลยขอบคุณนะคะฝั่งกลางคืนก็มากลางเว้นก็มาขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวว่าสันเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยว่าสันนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยว หนูให้ นะครับเป็นกำลังใจให้นะคะเจ๊ว่าสันนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะสันเอ่อ นะคะเป็นกำลังใจให้ว่าสันนะคะเนาะ แมนยูมีแดงสวัสดีนะครับลิเวอร์พูล <laughs> หนูว่าแล้ว เดี๋ยวโอ้ยภาษานะคะเอ็ม เอา